สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม ช่วงนี้นะครับอาจจะมาเจอกันโดยวิธีการนั่งคุยกันค่อนข้างที่จะบ่อยๆหน่อยเนาะ เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรแรกเริ่มเดิมทีนะ อ่ะ แต่ไหนแต่ไรแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยช่องของ พี เอฟ ก็จะเป็นประมาณนั่งคุยซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ จะมีตัวอย่างแทรกๆมาให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็หยิบจับอะไรก็ไม่ค่อยจะถนัดถนีแต่ไม้แต่มือกันสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวหลายๆคนก็อ่านว่าจะเอ๊ะทำไม พี เอฟ เกิดอะไรยาวจริงนะเพราะว่า อย่างที่บอกครับพายุเข้านะครับสุโขทัยพายุเข้าน้ำท่วม ฝนตกนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะซึ่งช่วงนี้น้ำก็เริ่มเบานะครับผมเบาได้ สองสาม วันนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ตกหนักขึ้นมาอีกเนาะเมื่อคืนเป็นวันศุกร์ใช่ไหม ศุกร์ที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองนะครับวันที่พี่ทำคลิปเนาะ คือฝนตกลงมาหนักมากแล้วก็ลมแรงนะฮะ ตอนแรกเนี่ยน้ำที่หมู่บ้านเนี่ยยุบแล้วนะครับสถานที่เลี้ยงวัวของพี่เอฟก็ได้เอาวัวไปมัดแล้ว นะครับประมาณสองวันนะฮะ ฝนตกเมื่อคืนคืนเดียว น้ำท่วมในนาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ที่ที่เราใช้เลี้ยงวัวเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นมีน้ำขังแล้วก็เราไม่สามารถที่จะไปตอกตะลุงวัวนะครับผมแล้วก็ มัดวัวได้นะครับพี่เอฟก็เลยต้องมาปล่อยวัวเดินครับในสวนข้างหลังนะฮะ ก็ข้างๆล้าวเขานี่แหละซึ่งหญ้าก็เพิ่งไถไปเมื่อวานไงคือไถเพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่นะครับผมก็เลย วัวก็เลยต้องเดินอิเล็กเทเทหาแทะหินแทะดินไปนะครับวันนี้ คือก็ช่วงเนี้ย นะครับก็น่าจะมีปัญหาหลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มอ่าหลายๆบ้านนะครับผมที่จะเจอคือฝนตกแล้ว อ่าละอองฝนบ้างละหรือว่าอาจจะเกิด ลมพัดแรงแล้วหลังคาเปิดและทำให้ไข่เนี่ย เกิดการโดนน้ำนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะพะวงนะครับหรือว่ากังวลใจว่า จะเกิดปัญหาอะไรไหมนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เรียงกันนะครับในคลิปนี้นี่แหละนะคือ คือหนึ่งถ้าเกิดฝนตกหนักนะครับผมหลายๆคน อ่าถ้าใช้โอ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรือนดีหลังคาเหล็กอ่าแล้วก็ยิงน็อต อย่างแน่นหนาเนี่ยก็จะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ ถ้าเกิดบางส่วนที่จะเป็น หลังคา หลังคาเป็นไม้ยูคาแล้วเราใช้โอ่งแล้วเกิดพอดีเผอิญณเวลานั้นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยที่ทำให้น้ำมันเข้าไปแช่นะครับไหลลงไปในโอ่งเนี่ย ถ้าแค่ชื้นชื้นแฉะๆนะครับผมเอาแค่ชื้นชื้นแฉะๆหรือเป็นละอองสาดเข้ามาเนี่ย นะฮะเราก็แค่จับ ไข่ออกมาวางนะครับผมวางบนผ้าก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนทรายรองพื้นใหม่นะครับแล้วก็เอาไข่กลับไปไว้ที่เดิม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดแช่ แช่น้ำเลยนะครับแช่น้ำเลย แต่ถ้าเป็นไข่อ่าที่ได้ประมาณ สองอาทิตย์เนี่ย หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ อาจจะเน่าเป็นบางลูกนะครับหรืออาจจะไม่เน่าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไข่ที่ใกล้จะฟักนะฮะใกล้จะฟักแล้วคือสาม สามอาทิตย์กว่าแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม คือคือใกล้แล้วแหละพอแช่น้ำแล้วมันลอยแล้วมีตัวดิ้นแล้วเนี่ย ก็ต้องดูว่าแช่นานไหม ถ้าแช่นานแล้วตื่นเช้ามาเนี่ย เราเช็ดแห้งแล้วแล้วก็ให้แม่ไก่เขากกให้ได้รับความอบอุ่นเนี่ย เอาลูกไก่เขายังฟื้นสภาพทันไหม เพราะตอนนั้นลูกไก่มันเป็นตัวแล้วไง ถ้าเขาไม่หนาวตายก่อนในไข่นะครับ ก็จะมีโอกาสรอดออกมานะฮะ คือก็ต้องอยู่ที่สถานการณ์ของของไข่ด้วยนะครับว่า ไข่อายุอาณาประมาณไหน ถ้าเกิดเป็นไข่ที่กระเตาะเปลือกแล้วแต่ยังไม่ออกเนี้ย ถ้าน้ำมันเข้านะครับ คือน้ำมันท่วมเลยแล้วไข่ลอยเนี่ย ถ้าน้ำมันเข้าเข้าไปแล้วทำให้ไก่หายใจไม่ออกอันเนี้ยก็จะ ลูกไก่ก็จะสูญเสียไปได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นไข่ใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งไข่ได้สองสามวันอย่างเงี้ย ลอยน้ำไว้สักคืนนึงเนี่ย ปัญหามันจะยังไม่ค่อยยังเกิด ไม่มากนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งไป ทำลายทิ้งทั้งหมดนะครับ อ่าเราก็ดูเราก็ดูอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เอาไฟฉายส่องนะครับ ส่องส่องดูว่าเชื้อมันเดินไหม ถ้าเชื้อยังเดินอยู่ก็โอเคนะครับผมนี่ก็คือกรณีที่ น้ำฝนมันดันตกมาแช่นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นล้าว ที่มีรังไข่ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ่งนะครับ คือเป็นรังไข่แบบแบบแขวนปกติธรรมดานะครับ เป็นรังใส่ฟางอย่างนี้นะฮะ แขวนปกติธรรมดา แล้วฝนมันตกเปียกเลยอ่ะ จะ ฝนตกเปียกแฉะเลยฟางแฉะเลย แล้วก็เอาไข่ออกมานะครับ เราเอาไข่ออกมาแล้วก็เปลี่ยนฟางใหม่นะครับ แล้วเอาไข่ใส่เข้าไปที่เดิม ฟังให้ดีนะครับ แต่ละแต่ละเหตุการณ์เนี่ยพี่จะไม่บอกให้เช็ดไข่เลยนะฮะ คือเราไม่อยากไม่อยากให้ไปเช็ดไข่ เพราะว่ามันจะเกิดการแบบเขย่าคอนแล้วก็เราพลิกไปถูมาอะไรอย่างเงี้ย ไก่มันอาจจะ กลับขับทรงไปได้ แล้วก็อาจจะมีตัวอ่อนที่แบบมันอาจจะติดอยู่กับ ผนังรังไข่แดงนิดๆ แล้วเราไปแกว่งแกว่งมันก็จะหลุดไง ถ้าเกิดมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ ไข่มันเสียได้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปเช็ดครับ ถ้าโดนละอองฝนประมาณนั้นนะฮะ โดนละอองฝนโดนฝนสาดเปียกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นฟางเขานะฮะ ไข่มันก็จะอยู่ได้นะครับผม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ เอ๊ะ เห็นพี่เอฟสอนวิธีการเช็คไข่ถ้าเกิดไข่จมนะครับ หรือว่าไข่ลอยแล้วลอยแล้วถ้าเกิดมันมันดิ้นแสดงว่ามีตัว ถ้าไม่ดิ้นแสดงว่าไม่มีตัวนะครับ อ่า เป็นการเอาไข่มาลอยน้ำวิธีนี้พอเราหยิบไข่ขึ้นมาจากในโอ่งเนี่ย นะ หรือว่าหยิบไข่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ย ก็ไม่ต้องเช็ดนะครับผม อ่ะ ก็เอาใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็เดินถือกลับไปแล้วก็วางไว้ในล้าวในรังไข่เหมือนเดิมให้แม่ไก่เขาฟักนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเช็ดเหมือนกัน อ่า พีเอฟกล้าฟันธงเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ คือถ้าเกิดไข่มีเชื้อนะครับ มีเชื้อเดินเนี่ย ไข่ไม่เน่าครับ ถ้าเกิดเราเอามาลอยน้ำแป๊บหนึ่งเพื่อดูปฏิกิริยาว่ามันเป็นยังไง แล้วเอาขึ้นไปให้แม่ไก่ฟักเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเช็ดทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น อันนี้ไม่เน่านะครับ ผมรับประกันได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่เน่านะครับ ถ้าโดนฝนละอองฝน นะครับ พื้นฟางเปียกให้เปลี่ยนพื้นฟางนะครับ ผมแล้วก็เอาไข่ใส่ไว้ที่เดิมไม่จำเป็นต้องเช็ดไข่ อันนี้ก็ไม่เน่านะครับผม แต่ถ้าเกิดไข่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นไข่ใหม่ ฟังนะเป็นไข่ใหม่เพิ่งไข่ได้ สามสี่ วัน หรือว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เชื้อยังเพิ่งจะเริ่มเดิน อันนี้ก็ไม่เสียนะครับผม อ่ะ ไม่เสียแต่ถามว่าพี่เอฟฟันธงให้ร้อยเลยไหม ก็อันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเสียได้นะครับ แต่แต่ เอาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่เสียนะครับแต่เราก็รอดูว่ามีเชื้อเดินไหมนะฮะ และอีกกรณีหนึ่งคือถ้าแม่ไก่ เหยียบไข่แตก แม่ไก่เหยียบไข่แตกควรทำความสะอาดไหมถ้าเหยียบไข่แตกแล้วไข่มันโดนไปเกาะเปอะปนด้วยขี้ไก่ด้วยนะครับไข่แดงไข่ขาวเกาะกันมั่วอีลุงตุงนางแล้วก็แบบสภาพไข่คือเยินเลยแบบเนี้ย เอาไข่ไปแช่น้ำแล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟองน้ำล้างจานที่มันมีตะข่ายหุ้มอะเอามาถูเบาๆแช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้ไข่มันเริ่มทำอ่าทำปฏิกิริยาคือเริ่มละลายนะครับแล้วก็เอาเอาฟองน้ำนั่นแหละที่มีที่มีตะข่ายหุ้มเนี่ยค่อยๆถูถูมันก็จะออก พอออกมาเสร็จแล้วก็เช็ดชู่ซับก็ได้นะครับผมอ่าหรือว่าไม่ต้องซับก็ได้นะครับเพราะว่าเรายกมาจากผิวเปลือกไข่เขาจะมีความมันอยู่แล้วก็น้ำมันก็จะน้ำมันก็จะหลุดออกไปเองเกือบทั้งหมดนะครับอ่าคือถ้าเกิดโดนไข่ ไข่แตกในรังเนี่ย ถ้ามันเกาะเยอะจริงๆคือดูแล้วแบบสภาพมันเยินเลยอ่ะ อันเนี้ยควรเอามาล้างนะครับแต่ถ้าเกิดมีแค่ คราบไข่ติดนิดๆหน่อยๆมองไปเห็นมีไข่แดงติด อ่าเล็กๆน้อยๆเท่าปลายนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นครับปล่อยให้เขาฟักไป นะมันจะไม่เน่านะแต่พื้นต้องแห้งนะ ถ้ามันเป็นพื้นทรายอ่ะทรายโอ่งเนี่ย พอไข่มันหล่นลงไปโดนแม่ไก่เหยียบไข่แตกแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เหยียบย่ำไปมันก็จะซึมลงไปอยู่ในทรายใช่ไหมอ่ะมันก็จะแห้งไปเองแต่ถ้าเกิดเป็น อ่าบางคนใช้ อะไรรองฟางรองบ้างเศษกระดาษที่ที่ตัดตัดรองบ้างอย่างเงี้ยมันจะห่อหุ้ม หุ้มความชื้นห่อหุ้มตัวไข่ไว้ที่ไข่ที่มันแตกลงไปนะมันก็จะเป็นความชื้นอย่างนั้นนะนะทำให้ไข่เสียได้แล้วก็ควรที่จะหยิบไข่ออกมาแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัว ตัวฟางหรือตัวพัสดุที่ ที่รองรังไข่ออกแล้วก็ใส่ไปใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มมีมดกวนอันนี้คือปัญหาถ้าไข่แตกแล้วมีมดกวนนะครับควรทำความสะอาดทั้งไข่ทั้งรังนะครับเปลี่ยนพัสดุที่รองนะครับแล้วก็เอาไข่มาใส่ไว้ที่เดิมก็ไม่เน่าครับคือไข่ไก่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าโดนฝนนิดหน่อยโดนน้ำเล็กน้อยก็เน่าหรือว่าโดนแบบเอาไปจุ่มอยู่ในน้ำสักประมาณ อ่า สามสี่นาทีแล้วมันจะเน่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมมันไม่เสียนะฮะเขาค่อนข้างที่จะจะเสียยากนะครับทำไมไข่แต่หลายๆคนอาจจะว่าทำไมมันเน่าล่ะทำไมของผมเน่าล่ะอันเนี้ย เราจะรู้เลยว่ามันเน่าเพราะอะไรนะครับให้แม่ไก่เขาฟักไข่สักประมาณ เต็มที่สองอาทิตย์อ่ะสองอาทิตย์นี่เห็นชัวร์เลย นะครับฟักไข่สองอาทิตย์แล้วก็ ตอนเย็นให้ไปส่องไข่มันจะมีเนี่ยถ้าเกิดคนไม่มีไฟฉายอันเล็กนะครับผมเขาใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมเอาไข่มาวางไว้มันจะเข้าล็อกพอดีเลยปุ๊บ อ่าหงายโทรศัพท์ขึ้นเปิดไฟฉายใช่ไหมเอาไข่วางปั๊บ อ่าพอไข่วางเสร็จปุ๊บนะครับพอเปิดไฟฉายเนี่ยกลางคืนเนี่ย แสงไฟมันจะส่องผ่านไข่ออกมาไข่มันจะมีเป็นสีแดงนะไข่มันจะออกสีแดงสีส้มอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีลวดลายอยู่ข้างในนั่นคือลายเส้นเลือดนะครับเนี่ยเขาจะเรียกว่าเชื้อเดินคือเชื้อมันเริ่มเดินคือตัวไก่มันเริ่มมีมันก็จะมีจุดขาวๆเล็กๆน้อยๆอ่าเหมือนจุดเป็นเหมือนเม็ดสาคูมันจะขยับได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย อันนั้น คือมีเชื้อไม่เน่า แต่ถ้าส่องไข่ไปฟับมันสีแดงนวลทั้งฟองเลย อันนี้เน่า หรือว่าส่องไข่ไปปั๊บมันเป็นสีแดงนวลทั้งฟองเลย แต่มีจุดดำๆเท่านิ้วโป้ง อย่างเงี้ยไม่มีลายเส้นเลือดเลยนะ มีจุดดำๆเท่านิ้วโป้งแล้วก็เราขยับไข่มันก็เลื่อนตามไปเลื่อนตามมา อันนั้นคือเน่า อันนั้นคือไม่มีเชื้อเอามากินได้ครับ คือถามว่าเน่าหรือยัง มันยังไม่เน่านะครับ ภายใน เอ่อหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ถ้าเกิดเราส่องไข่ดูเนี่ย คุณภาพไข่มันยังดีมากนะครับ ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดหนึ่งอาทิตย์เนี่ย คุณภาพไข่มึงโคตรดีเลยไข่สดเลย นะฮะ ถ้าส่องไปปุ๊บไม่มีเชื้อเดินเลยนะครับ อาทิตย์เดียวมันก็เห็นแล้ว ถ้าเกิดเราส่องบ่อยๆ เราจะชิน เราจะเริ่มรู้ไง อาทิตย์หนึ่งเราส่องไปปุ๊บ ไม่มีเชื้อไข่ลูกนั้นนะเอากลับเอาเข้ามา ทำกับข้าวได้เลย ไม่ว่าจะต้มจะทอดจะมันคือไข่สดเราดีๆนี่เอง สองอาทิตย์เนี่ยถ้ายังไม่มีเชื้อก็ยังได้อยู่นะครับ สามอาทิตย์เนี่ยก็ยังได้นะ ยันสามอาทิตย์เลยไข่ยังดีอยู่เลย แต่ถ้าเกิดไข่ นะครับ มันฟักออกมาเป็นตัวแล้ว และไอ้พวกที่อยู่เนี่ยเขาจะเรียกภาษาไก่คือ ไข่จ้างรัง คือมันเป็นค่าจ้างของรังเขาสำหรับคนโบราณนะ นั่นแหละเขาตีต่างขึ้นมาคือความจริงไม่มีเหี้ยอะไรหรอกมันคือมันไม่มีเชื้อ <laughs> คือถ้าเกิดอย่างนั้นเอามาเขาเรียกว่าไข่เน่าแล้วลอยน้ำมันจะลอยเพราะแก๊สมันจะเยอะนะครับ เอามาถ้าเกิดจะมาเตาะทอดเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้แล้ว มันจะได้เป็นบางลูกเนี่ย แต่เราจะเสี่ยงไหมล่ะ พอต่อแล้วมันระเบิดเราจะเสี่ยงไหมล่ะ อ่า เราก็จะจะใช้วิธีการคือ เอาไปต้มกินอย่างเงี้ยได้นะครับ คือถ้าเกิดลูกไก่ออกแล้วเราไปต้มเลยกลิ่นไข่มันจะไม่มีเป็นกลิ่นแก๊สแรงนะครับ มันจะได้ แต่ถ้าปล่อยยาวจนเอาไม่ไก่ลงรังนู่นนี่นั่นแล้วมึงเตรียมระเบิดอ่ะ มึงเตรียมระเบิดอ่ะ คือมันก็จะมีมีระเบิดบ้างไม่มีระเบิดบ้างอะไรอย่างนี้นะเออเพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะเช็คไข่เนี่ยตอนหนึ่งอาทิตย์นะครับ คือหนึ่งอาทิตย์กับสองอาทิตย์เนี่ย คือถ้าเกิดเจอไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยเราก็จะเอามาทำกับข้าวกินได้ด้วยนะครับ มันจะไม่เสียเปล่าเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเกร็ดเล็กๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้นะครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย